สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมากับสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สิพามาเที่ยวงานอันยิ่งใหญ่ของจังหวัดสกลนครนะคะแห่ปราสาทผึ้งเนาะค่ะนี่ค่ะเพิ่นเอาขี้ผึ้งเนาะมาทำเป็นรูปปั้นแบบนี้สวยงามมากๆเลยเนาะค่ะ
ร้อยทอนนะครับร้อยครับร้อยยี่สิบ
เนี่ยค่ะ เป็นงานยิ่งใหญ่ของจังหวัดสกลนครนะคะ
ตัวใหม่นะรู้จักออกออกใหม่ครับรู้จัก
ผึ้งนะคะไปเราก็ไปเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นมาตั้งไว้ซื่อๆเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็สิไปแห่รอบเมืองเนาะค่ะเมื่อถึงเวลาเนาะค่ะโอ้โฮดูสิคะ
ราคาทุกตัวครับถูกทุกอย่างเลยครับ
ยิ่งใหญ่อลังการนะคะสวยงามมากๆเลย
ดูราคาเปรียบเทียบไว้ครับไม่ต้องรีบซื้อครับอ่าดูราคาไว้ครับว่าต่างกันแค่ไหนครับ เอทีทอยนครพนมมาเองนะครับมาเลือกดูเลยครับ
อลังการมาก
ตัวใหม่นะตัวใหม่เดี๋ยวนะ
ๆอลังการค่ะนะคะสวยงาม
ชอบ
ลูก
ตัวของผู้ผู้ชาย
สวยงาม
เทศบาลชุมชนวัดโพชัยชุมชนเตาทองชุมชนหนองผัก ชุมชนวัด สถานที่จัดทำโรงปราสาทผึ้งวัดพระธาตุเชิงชุม
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง
ที่ประการว่า ประเทศพิธีสงฆ์
มาเบิ่งเด้อค่ะ
ที่ปรึกษา พระราชวชิราภรณ์พระครูสกลวรานุกิจ ที่ปรึกษาฝ่ายฆราวาส นายอภิธรรมธุระประธานชุมชนพร้อมคณะกรรมการชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุม
จะมีเนาะเป็นงานประจำปีเนาะค่ะ ออกพรรษาเนาะค่ะ
นางโกสุมพินทบดิชุม
จะมีแต่ละคุ้มละคุ้มเนาะค่ะนี่
ประธานชุมชน พร้อมคณะกรรมการชุมชนหลังเทศบาล นายพีรคุณสุวรรณเจริญประธานชุมชนพร้อมคณะกรรมการชุมชนวัดโพชัย
ตัวนี้มีเสียงมีไฟนะครับ
นายธนาคารบูรณประดิษฐ์
ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามเนาะค่ะนี่
เจ็ด นายธนวัฒน์บูรณประดิษฐ์
งานประจำปีนะคะแห่ปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนคร
แปด นายฉลองลุนลคะ เก้า นายธรรมนูญจันทโชติ
ได้นะครับในแพ็คเลยนะครับซื้อหนึ่งได้หนึ่งเลยนะครับในแจกได้เลยนะ
สิบ นายสวนิชใจช่วง สิบเอ็ด นายสอนณรงค์นุทศรี
ยังไม่ทั่วนะครับ ยังไม่ทั่ว
แนวคิดในการจัดทำปราสาทผึ้งพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันออกพรรษาและเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษาซึ่งในปีนี้ทำปราสาทผึ้งตามองค์ประกอบตามวัด
แบแต่ว่าพรกายฟังคิดหาเฝ้า
ลาวันทอง ห้า โรงพยาบาลศรี
รอ หอดมือเกิดคงได้พอ
หก ร้านใบตอง
บอกความคำเว้าบ่เคย
สวยงามมากๆเลย
ถอนจอ
ยอดประยุกต์
บ่ให้มาพัดต่อ
ประ
ลายอมใจให้แพ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
้ คน อีสาน
ลานปราสาท
ยังสู้ด้วยยากสมุทร
ปราสาทนำเสนอพระนางสองตัวเมีย
และ คือเก่าอยู่เดิน ใจเจ้าสู่ต่อ แต่ก็คำแม่สอนตอนเดินทาง
นี่ก็คือเป็นของแต่ละอำเภอเนาะค่ะของจังหวัดสกลนครเนาะค่ะ ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย อันนี้เป็นของอาอำเภออากาศอำนวยนะคะ ของอากาศอำนวยนะคะ สวยงามมากๆ อากาศอำนวยนะคะ สวยงามมากๆเลย
พวกเขาเราอยู่พี่ พาลูกมาล้างถนนเซ็ตเซ็ตกับ อยากเบิ่งปราสาทเบิ่งก็เลยพากันลงเบิ่งสารกลาง เพิ่นอยากเบิ่งนะมีเวลามื้อหนึ่ง สิเมื่อ มาเบิ่งได้มาล้างรถเรือล้างรถแล้วสี่โมงนะ
ผู้คนก็มากมายนะคะ มาท่องเที่ยวบ่เด้อค่ะ แต่ก็มีของกินด้วยนะคะ อยู่ฟากนู้นนะคะ มีรูปภาพที่สวยงาม สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็เดินต่อไปเนาะค่ะ เพิ่นอันนี้เพิ่นมาตั้งอยู่นี่เนาะค่ะ แล้วก็เพื่อให้ผู้คนได้เยี่ยมชมนะคะ ประวันที่สิบหกนะคะเป็นวันแห่เทียนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นวัน ปราสาท ผึ้งสวยงาม สวยงามมากๆเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเลยค่ะ สวยงามแล้วนะคะ มารับชมได้เลยนะคะ สวยงามมากๆ
ป้าถ่ายเดี๋ยวนี้ถ่ายรูป
เลย มีผู้คนมากมายแล้วก็มา ถ่ายรูปกันนะคะ มากเลย เลย สวยงาม ฝั่งนี้ก็เป็นร้านค้านำด้วยค่ะ มีร้านค้านำเนาะค่ะ ฝั่งนี้มีร้านค้าเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ อ่างานประจำปีนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ แห่ปราสาทผึ้งเด้อค่ะ ใครก็มีโอกาสก็แวะเข้ามาได้เลยนะคะ เยี่ยมชมเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยเนาะค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อืม สวยงาม
ฮัลโหลเช็ค หนึ่งสองสาม ฮัลโหล ทดสอบหนึ่งสองสาม สี่
ลูกถ่ายไว้เนี่ย
เออ
ถ่ายอันเนี้ย เออได้
สวยงามเนาะ
ถ่ายข้างหน้าเลย ข้างหน้านะคะข้างหน้าอันนี้เลย